สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเป็นงานวายสายไฟของ Yamaha RXK นะครับชุดนี้เนี่ยใช้แป้นมือสองนะครับแป้นจานไฟมือสอง แล้วก็ความต้องการของลูกค้าเนี่ยคือต้องการ ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับ แล้วจุดเด่นของตรงนี้ก็คือว่า ลูกค้าเนี่ยนะครับต้องการที่จะใช้ไฟหน้าเป็น DC นะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้กับไฟ LED นะครับ สิ่งที่ทำไปเนี่ยก็คือนะครับก็เปลี่ยนใหม่ หมดทุกตัวเลยนะครับตั้งแต่ ตรงนี้ คอยแสงนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ พัลเซอร์คอยสตาร์ท ครับ คอยสตาร์ทนี่เป็นของแท้เนาะ นะครับแล้วก็พวกสายไฟนะก็จะวายใหม่นะครับมีลูกยางให้ ครับสีฟ้านี่เป็นเกียร์ว่าง นะครับ แล้วก็มีแผ่นชาร์จ DC นะครับตรงนี้ก็คือ เป็นไฟกระแสตรงชาร์จเข้าแบตแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยก็ไปดึงใช้จากแบตเอานะครับ ถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นปลั๊ก นะครับปลั๊กเนี่ยจะมี2อันนะครับ เส้นหนึ่งจะแยกไปที่แผ่นชาร์จ นะครับ อีกเส้นหนึ่งเนี่ยก็จะนะครับขึ้นเครื่องไปที่กล่อง CDI นะครับแล้วก็จากกล่อง CDI เนี่ยก็จะมีไปที่คอยหัวเทียน นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าปลั๊ก เครื่องนะครับมีสายอะไรบ้างเนาะ ที่เซตไว้ให้เนี่ยก็คือว่า อันนี้นะครับถ้าดูใกล้ๆเนี่ยสีเหลืองนะครับ สีเหลืองขาวเนี่ยจะเป็นไฟชาร์จเข้าแบต นะครับก็จะทิ้งปลั๊กไว้ให้เป็นปลั๊กตัวเมียนะครับ แล้วก็จะทิ้งพ่วงไว้ให้อีกเส้นหนึ่งเผื่อต่อไปใช้ ที่อื่นนะครับ อันนี้ลูกค้าต้องเอาไปต่อเอง นะครับสีแดงนะครับสีแดงตรงนี้เป็น คอยสตาร์ท นะครับ ทิ้งสายไว้ให้1เส้นเพื่อที่จะเอาไปต่อกับ สวิตช์กุญแจนะครับเพื่อดับเครื่องยนต์ ครับ สีแดงเป็นคอยสตาร์ทนะครับเข้ากล่อง กล่องก็จะสีแดง ดำ ครับ สีขาว ตรงนี้นะครับสีขาวตรงนี้คือ พัลเซอร์นะครับตรงนี้ก็ต่อเข้ากล่อง CDI เลยนะครับ กล่อง CDI ตรงนี้จะเป็นสี แดงขาวนะครับ แล้วก็สีดำนะครับสีดำตรงนี้จะเป็น กราวนะครับเป็นกราวของรถ นะครับก็ที่ทำหางปลาไว้ให้เนี่ยก็เพื่อเอาไปต่อที่ แบตเตอรี่ได้เลยนะครับ สีฟ้า ตรงนี้นะครับสีฟ้าเป็นเกียร์ว่างนะครับก็ทิ้งปลั๊กทิ้งสายไว้ให้นะครับ เผื่อท่านจะเอาไปต่อ ตรงไหนก็เพื่อต่อใช้งานนะครับ ครับถัดมาตรงปลั๊กกล่อง CDI นะครับ ก็ เสียบได้เลยนะครับสีดำเป็นกราวแล้วก็สีส้มเป็น คอยหัวเทียนนะครับก็จะ ต่อออกมา จะเป็นทำปลั๊กไว้ให้นะครับเผื่อวันหลัง service ก็จะง่าย นะครับผม ทิ้งปลั๊กเป็นปลั๊กตัวเมียไว้ให้นะครับเพราะว่าที่คอย CDI เนี่ยคอยหัวเทียนเนี่ยจะเป็นปลั๊กตัวผู้ นะครับวันหลังมันเสียมันอะไรแล้วก็ service ได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหลังจานไฟนะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมีทำความสะอาดนะครับ เก็บพวกเศษตะกันเศษ สนิมของอลูมิเนียมออกนะครับ แล้วก็เข็มขัด นะครับเข็มขัดก็ใส่ให้ใหม่นะครับเป็นของใหม่ อันนี้หางปลาก็ของใหม่นะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นตรงรอยต่อเนี่ยจะใส่ ท่อกันร้อนไว้ให้นะครับผม ครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณลูกค้าที่ไว้ใจให้เราดูแล ระบบไฟตรงนี้ให้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณครับ